สวัสดีครับพบกับผม Nick Rider นะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงนะครับรถที่เป็นภาพ render นะครับออกมาใหม่นะครับ เป็นเจ้า ADV 350 นะครับ ซึ่งมีรูปทรงและลักษณะโดยรวมนะครับค่อนข้างที่จะใหญ่บึกบึน ให้อารมณ์ Aggressive Design รอบคันนะครับ มาดูรายละเอียดตัวรถนะครับภาพ render ชุดนี้นะครับเป็นของสำนัก ชื่อดังในต่างประเทศครับ สิ่งที่ผมสังเกตนะครับโช้คหน้านะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ น่าจะเป็นโช้คหัวกลับ upside down มาพร้อมกับคาลิปเปอร์เบรกแบบ radial mount นะครับ นี่ครับเครื่องยนต์นะครับน่าจะเป็นเครื่องยนต์ชุดเดียวกันกับของ ฟาซ่า350นะครับแต่อาจจะมีการปรับแต่งเซตค่าเล็กน้อยนะครับอาจจะ ทำให้ในการขับขี่ในสายลุยค่อนข้างที่จะขับสนุกนะครับ รูปทรงตัวรถค่อนข้างที่จะใหญ่บึกบึนนะครับแล้วก็มีมาด้วยโช้คหลังที่มีแกน sub tank ให้ความโดดเด่นสวยงามตามสไตล์ ADV นะครับ มองเผินๆแล้วผมว่ารถค่อนข้างที่จะคล้ายๆกับตัว 750 รุ่นพี่นะครับให้อารมณ์ที่หล่อนะครับและ มีความก้าวร้าวนะครับ ฟีเจอร์ตัวรถและออปชันตัวรถนี่ทางข้อมูลยังไม่เปิดเผยมาเราต้องรอดูชมจากรถของจริงนะครับ ก็ส่วนตัวผมนะครับโดยรวมคือรถรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับเป็นที่ชื่นชอบนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ผม Nick Rider นะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ